ภัยแล้งนะคะดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่คนไทยไม่ควรมองข้ามโดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครนะคะต้องบอกว่าไม่สามารถนิ่งนอนใจได้อีกแล้วเพราะว่ามีนาคมและเมษายนนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาภัยแล้งที่จะลามไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะจนมีกระแสข่าวออกมาตามโลกโซเชียลมากมายว่าจะทำให้ขนาดที่คนกรุงเทพมหานครไม่มีน้ำกินน้ำใช้วันนี้ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะก็เลยเอาเรื่องนี้มาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าความรุนแรงนั้นเป็นอย่างไรและเราจะรับมือกับวิกฤตภัยแล้งได้ในรูปแบบไหนบ้างค่ะ จากการสัมภาษณ์ดรเสรีสุภราทิตนะคะซึ่งเป็นคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้ให้ข้อมูลว่าสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้รุนแรงมากเกิดจากปัจจัยหลักสองอย่างก็คือการบริหารจัดการน้ำที่ไม่ดีและมีการใช้น้ำอย่างฟุ่มเฟือยเห็นได้จากสัญญาณของภัยแล้งมาตั้งแต่สองปีที่แล้วขณะเดียวกันก็คาดหวังว่าจะมีน้ำจากฝนแต่ฝนก็กลับไม่ตกตามฤดูกาลจึงยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ให้แย่ลงไปอีกปัจจุบันนั้นน้ำในเขื่อนทั่วประเทศถือว่าอยู่ระดับที่ต่ำมากบางแห่งมีน้ำน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถในการกักเก็บบางแห่งเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเขื่อนอุบลรัตน์ก็มีน้ำเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ จึงถือเป็นสถานการณ์ที่แย่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี
เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปภาพรวมเนี่ย เเราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยในรอบประมาณ ยี่สิบ ปีนะซึ่งน้ำน้อยกว่าปกติ ในอดีตเราเคยเจอนะแต่ว่า ในอดีตเนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เราเคยเจอว่า ในขณะนั้นเนี่ยเราใช้น้ำก้นเขื่อนเลยณ ณตั้งแต่ ปลายปีละนะตอนนี้เหตุผลที่เมื่อเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันแตกต่างกันไงก็คือ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งเกษตรกรมีพื้นที่ทำนาไม่มาก อันที่สองมีพื้นที่เลี้ยงปลากระชังอีกก็ไม่มาก ผู้ใช้น้ำก็ไม่มากนะเพราะฉะนั้นพอ ยี่สิบ ปีถัดมาปีนี้เนี่ย มันต่างกันโดยสิ้นเชิงไงเพราะฉะนั้น ผลกระทบมันก็ถือว่าวิกฤตเพราะว่า ผู้ใช้น้ำมันต่างกันมันมากขึ้น
ส่วนประเด็นที่ว่าคนกรุงเทพมหานครจะได้รับผลกระทบจากภัยแล้งหนักหนาสาหัสแค่ไหนนั้นดรเสรีบอกว่าภาครัฐมีการจัดสรรน้ำให้กับคนกรุงเทพมหานครใช้อย่างเพียงพออยู่แล้วซึ่งโดยทั่วไปต้องการใช้วันละ หก ล้านลูกบาศก์เมตรและคนกรุงจะไม่ขาดแคลนน้ำถ้าใช้อย่างมีวินัยและใช้อย่างประหยัด
อีกสองเดือนถัดไปเนี่ยนะเดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ยนะกุมภาผ่านไปแล้วก็เหลือมีนาเมษาเนี่ยเขาจะจัดสรรให้กรุงเทพเนี่ยประมาณสี่ร้อยล้าน นะคนกรุงเทพปริมณฑลนะซึ่งเราก็ลองมาดูว่าสี่ร้อยล้านนี่มันเป็นยังไงคนกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยบริโภคน้ำวันละหกล้าน นะเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเขาก็บริโภคประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน นะก็ตีว่าสองร้อยล้านเพราะฉะนั้นเราเหลือเวลาสองเดือนก็สี่ร้อยเห็นไหมคือเขาจัดสรรให้กรุงเทพเนี่ยพอดีพอดีกับที่กรุงเทพใช้โดยเฉลี่ยเลยนะแต่การถามว่าไอ้ปริมาณน้ำส่วนเนี้ย ไม่ได้จัดสรรไปเผื่อเกษตรกรที่ทำนาปังเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกร สูบขึ้นมามันก็ส่งผลกระทบไงเพราะฉะนั้น ถามว่าปริมาณน้ำเพียงพอสำหรับกรุงเทพปริมณฑลไหม ถ้าเพียงพอถ้ามีวินัย แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นภาคส่วนต่างๆภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมต้องไม่ดึงน้ำส่วนนี้ไป
ขณะเดียวกันดรเสรียังแนะนำแนวทางบริหารจัดการน้ำในอนาคตของประเทศไทยด้วยว่าที่ผ่านมาไทยบริหารจัดการน้ำโดยพยายามหาน้ำเพื่อตอบสนองความต้องการใช้ของทุกภาคส่วนแต่ในอนาคตเมื่อน้ำมีปริมาณจำกัดก็ต้องหันมาดูว่าแต่ละภาคส่วนใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่เช่นปัจจุบันภาคการเกษตรของไทยใช้น้ำมากเป็นอันดับสองของโลกและคิดเป็นสัดส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้น้ำในประเทศอีกทั้งประเทศไทยยังมีการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเป็นอันดับต้นๆของเอเชียจึงต้องดูว่าประเทศอื่นทำอย่างไรจึงใช้น้ำน้อยกว่าเมืองไทยและต้องพยายามบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพมากกว่าที่เป็นมาส่วนในเดือนหน้าซึ่งจะเป็นเทศกาลสงกรานต์นั้นดรเสรีบอกว่าปีนี้น้ำน้อยมากจริงๆคนไทยก็ควรจะเล่นน้ำแต่พอสมควรเมื่อขอให้เกษตรกรต้องลดการใช้น้ำก็ควรถึงเวลาที่คนกลุ่มอื่นๆต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเช่นกัน
ที่ เราไปบอกกับเกษตรกรว่า อย่าทำนาปังแต่เรามาเล่นน้ำกันแบบ สาดเสียเทเสียเนี่ยมันความรู้สึกเกษตรกรว่าไม่ดีแน่ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเล่นน้ำพอสมควร นะไม่ได้หมายว่าไม่ให้ไม่ให้ห้ามเล่นแต่เล่นพอสมควรซึ่งหลายภาคส่วนก็ทำแล้วนะ ขอนแก่นนะฮะ ถนนข้าวเหนียวนะเขาออกมาตรการแล้ว เขาเขาเรียกภาษาอีสานว่าอะไรซิปแทนศาสตร์อ่ะ ทำไมผมก็ซิปผมก็ถามเขาไปเลยซิปก็คือหมายว่าการใช้การใช้ภาชนะใส่น้ำและเจาะรูแล้วก็ ซิปซิปไปอะไรเงี้ยไม่ใช่ภาชนะเทใส่เงี้ยคล้ายๆคือศาสตร์เขาเริ่มแล้ว เชียงใหม่จะเริ่มเหมือนกันแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้มาตรการอะไรนะแต่เขารู้แน่ว่าเขาจะต้องประหยัดละ นะคล้ายๆแล้วเงี้ยก็จะเห็นว่าทุกภาคส่วนเริ่มเห็นความสำคัญแล้วแต่กรุงเทพยังไม่รณรงค์นะนะต่างจังหวัดที่เป็นที่มีถ้า แนวโน้มจะวิกฤตมากกว่ากรุงเทพเขาออกมาตรการแล้วแต่กรุงเทพก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกข้างต้นเป็นภาคส่วนการใช้น้ำ วันละห้าล้าน ถึงหกล้านลูกบาศก์เมตรมากที่สุดในประเทศไทยก็คือกรุงเทพปริมณฑล นะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเอ่อให้คนกรุงเทพได้คิด ว่าเราใช้น้ำมากสุดในประเทศนะ
ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมากครั้งหนึ่งทีเดียวและเป็นอีกวิกฤตสำหรับคนไทยทุกคนที่จะต้องร่วมมือกันฟันฝ่าไปให้ได้ถึงตอนนี้ควรใช้น้ำอย่างประหยัดตั้งแต่วันนี้ก่อนที่จะไม่มีน้ำเพียงพอให้ใช้ในอนาคตและนี่คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นเพราะว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมจะแล้งที่สุดดังนั้นจึงต้องนำน้ำมา reduce reuse และ recycle ด้วยค่ะ